คุณคิดว่าองค์กรของคุณกำลังถูกฉุดรั้งอยู่หรือไม่ ถูกฉุดรั้งจากการทำเงินเดือนแบบเดิมที่ใช้เวลาในการจัดการเอกสารมากมายในแต่ละเดือน ถูกฉุดรั้งเพราะฝ่ายทรัพยากรบุคคลไม่มีเวลาไปพัฒนาพนักงานและองค์กร ถูกฉุดรั้งเพราะพนักงานต้องสูญเสียเวลาไปกับการทำงานที่ไม่ได้เพิ่มศักยภาพให้กับพวกเขา ฉีกกฎการทำงานแบบเดิมที่ฉุดรั้งตัวคุณและองค์กร สู่การปลดปล่อยศักยภาพการเป็นผู้นำที่ถูกซ่อนไว้ ด้วยบริการ Payroll Outsourcing Service จาก Humanica บริการที่เราจะนำเวลาที่มีค่าของคุณกลับคืนมา Humanica เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการรับทำเงินเดือนและการจัดการงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับ HR เราจึงเข้าใจปัญหาและความต้องการของลูกค้าในทุกรูปแบบและทุกประเภทธุรกิจ หัวใจสำคัญในการให้บริการลูกค้าของเรา คือเราใช้โปรแกรมคำนวณที่แม่นยำสูง และมีการตรวจสอบความถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ถูกต้องสอดคล้องกับกฎหมายข้อบังคับฉบับปัจจุบันอยู่เสมอ ละเอียด รวดเร็ว และติดตามงานตลอดเวลา เพื่อให้บริการของเราเป็นไปตามกำหนดที่เราให้สัญญากับลูกค้าไว้ และด้วยทีมงานที่มากประสบการณ์ เราจึงสามารถปรับเปลี่ยนการคำนวณเงินเดือนให้สอดคล้องตามนโยบายของภาครัฐ ยกระดับการให้บริการทำเงินเดือนด้วยระบบเทคโนโลยี ESS เทคโนโลยีที่ช่วยจัดระบบการทำงานในรูปแบบเอกสารให้เป็นดิจิตอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงานด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยพนักงานสามารถเข้าถึงข้อมูลและจัดการข้อมูลส่วนตัวได้ด้วยตนเอง เช่น การลงชื่อเข้างานออกงาน การลางาน การขอ overtime โดยที่หัวหน้าสามารถอนุมัติผ่านโปรแกรมจากที่ไหนก็ได้ ซึ่ง Humanica เราเป็นบริษัทรายแรก ๆ ในประเทศไทย ที่นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการให้บริการรับทำเงินเดือน ประหยัดเวลาและง่ายดาย ตอบโจทย์ทุกรูปแบบการทำงานในปัจจุบัน ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือและเว็บไซต์ รับประกันความปลอดภัยของข้อมูล เพราะข้อมูลทุกอย่างของคุณจะถูกเข้ารหัส รวมทั้งเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลอย่างปลอดภัย ตามมาตรฐานสูงสุด ISO 27001 ด้วยประสบการณ์มากกว่า 20 ปี Humanica ยังคงรักษาเป้าหมายในการส่งคืนเวลาที่มีค่าให้แก่ลูกค้าของเรา ด้วยมาตรฐานในการบริการระดับสากล พร้อมเทคโนโลยี HRM Platform Localization อันดับหนึ่งของประเทศไทย เรามีทีมงานมืออาชีพกว่า 1,000 คน ที่คอยให้บริการลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรามีลูกค้าที่ดูแลมากกว่า 5,000 ราย และเราให้บริการพนักงานของบริษัทลูกค้ากว่า 2 ล้านราย ที่อยู่ใน 20 ประเทศ นี่จึงเป็นหลักประกันในมาตรฐานการให้บริการของเราเป็นอย่างดี หากคุณคือผู้นำองค์กรที่ไม่อยากถูกฉุดรั้งด้วยการทำเงินเดือนแบบเดิมๆ หากคุณคือผู้นำองค์กรที่ไม่อยากถูกฉุดรั้งด้วยเวลา ติดเวลาให้องค์กรของคุณด้วย Payroll Outsourcing Service จาก Humanica เราพร้อมให้คำปรึกษาและเป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่ทำให้องค์กรของคุณประสบความสำเร็จและขับเคลื่อนได้อย่างยั่งยืน เพราะความสำเร็จของคุณคือความสำเร็จของเรา Your business success, it's our business success.